ปู ดอกบักใหญ่ พู้นน่ะ ดอกบักใหญ่ครับ พู้นน่ะ โอ้ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเขาใหญ่นะครับผม ส่วนอันนี้เป็นเห็ดหาดครับผม มีแต่ดอกงามๆ ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็พาขึ้นเขาอีกคือเก่าครับผม พามาเลาะหาเห็ดก่อแดง ป่าเก่าที่มาเมื่อวานนี่ เมื่อวานมาสายๆ นะครับผม ก็พอได้เก็บอยู่ครับ ก็เลยมาหม่องเก่านี่แหละ เอ้า เลาะไปเรื่อยๆ ครับผม บ่รู้ว่าสิหมานบ่หมานเนาะครับเนาะ เพิ่นเก็บลงไปหลายแล้วครับ มาสวยคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ ติดตามลุ้นนำกันครับผม มากับน้องแพงกำลังย่างนำหลัง นี่ดอกหนึ่งครับผม เห็ดก่อ นี่อีกครับผม สองดอก ขึ้นมาเรื่อยๆ ครับผม เห็ดก่อแดง นี่ ดอกหนึ่งครับผม อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเขาใหญ่ครับผม นี่ กำลังออก นี่อีกดอกครับ เห็ดก่อ นี่งามๆ เลยครับ เห็ดผึ้งเขาดอกหนึ่ง ดอกบักใหญ่ครับ นี่ครับ เห็ดผึ้งข้าว อู้ ดอกบักใหญ่ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเขานะครับผม เห็ดผึ้งเขาใหญ่ แม่นครับ ขายาวอุบาทว์ นี่ อีกสองดอกครับ แกงแซ่บเด้อนี่ พุ้นน่ะ งามๆ ครับผม ไข่เห็ดละโงกครับผม เกิดอยู่เป็นแปลน สองไข่ครับผม นี่ครับ เห็ดละโงกขาวนะครับผม เห็ดกอดอกหนึ่งครับ อู้ พุ้นอีกดอกหนึ่ง นี่ครับ สองดอก นี่ก็แม่นนะครับ ดอกเหี่ยวๆ นี่ครับดอกนึง ค่อยๆ เก็บไปครับ หม่องละดอกสองดอกครับผม คนหลายนะครับ มื้อนี้ก็สิเหลืออยู่ครับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดกอ นี่งามๆ เห็ดมันปูครับผม เห็ดมันปู เห็ดขมิ้น สามสี่ดอก นี่ดอกงามอยู่ครับ เปื่อยบ่ออก บานแล้วครับ อุ้ย เบิ่งนี่ครับ ส่วนอันนี้เป็นเห็ดหาดครับผม มีแต่ดอกงามๆ งามเลยครับ นึ่งกินแซ่บๆครับผม มันที่ออก มีรสชาติหวานอยู่นะครับเนี่ย เป็นเห็ดยาง นี่เก็บเอา เห็ดพวกนี้ออกบ่ค่อยดุครับผม เห็ดก่อนี่ออกดุครับ นี่เอาเห็ดอันนี้ไปไว้กิน โอ้ย นี่บัดนี้ พุ้น บ่เก็บก็เสียดายนะครับผม ดอกงาม พุ้นอะ เปื้อนแน่นะครับผม ดอกหนึ่งครับ เห็ดก่อ โอ้ ดอกเป็นไง พู้นอะ ส่วนอันนี้บ่แม่นครับ อันนี้อีกชนิดหนึ่ง มันหืนครับชนิดนี้ คล้ายๆกัน บ่เอา นี่ครับ ดอกงามคือกันครับ แต่ว่าชนิดนี้มันหืน อันนี้กอใหญ่ อันนี้หวานครับ เห็ดผึ้งข้าว สามดอกนะครับผม ดอกใหญ่ ดอกตูม นี่ครับ บ่พ้อเป็นหมู่เลยครับมื้อนี้ เทื่อละดอกครับ นี่อีกดอกหนึ่ง อีกสองดอกครับผม ก่อแดง กำลังได้หน่อยหนึ่งครับมื้อนี้ สองดอกครับผม ดอกไงครับ เห็ดผึ้งข้าว อุ้ย ดอกไง เห็ดผึ้งขาลายตัวนี้ เห็ดผึ้งขาลายหรือว่าเห็ดผึ้งเลือดครับ บ่แม่นเห็ดผึ้งข้าว เดี๋ยวมันก็แดงครับนี่ เห็ดผึ้งนกยูงครับผม ดอกเดียว บ่มีหมู่ครับ เห็ดละโงกครับผม ดอกหนึ่งกับไข่หนึ่ง นี่ไข่หนึ่ง โอ้ บ่แม่น นึกว่าไข่เห็ด เห็ดผึ้งไข่ครับผม ละโงก อันนี้บ่ดอกครับ มันผุแล้ว นี่ เห็ดผึ้งไข่อีกดอกหนึ่ง อุ้ย เห็ดตุปูอยู่ขาเห็ด นี่ครับ เห็ดกอดอกหนึ่งครับผม อีกดอกหนึ่งครับ กำลังดอกจุ่มๆ พู้นอีกสองดอก อีกดอกหนึ่งครับผม พ้อเห็ดหาดอีกแล้วครับผม หมู่หนึ่ง นี่ เอาเลย ดอกแข็งดอกงาม เห็ดผึ้งข้าว สองดอก หม่องหนึ่งก็มีบ่หลายดอกครับ หม่องนี้มีอยู่สี่ดอก อีกหมู่หนึ่งครับ เห็ดผึ้งข้าว เปื่อยแล้วก็มีนะครับ เลือกเอาครับ ได้บ่ดอกนี้ เปื่อยแท้ ข้าวน้อย เปื่อยเบิดครับผม นี่หมู่นี่ ที่ดอกใหญ่ๆ พูดอ่ะ โอ้ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเขาใหญ่นะครับผม ดอกใหญ่ นี่ครับ เห็ดก็ เหลืออยู่ดอกหนึ่งครับผม โอ้ยยังบ่เคิ่งตาอยู่ครับมื้อนี้ นี่ดอกนึง ดอกใหญ่อยู่ครับ นะไปเรื่อยๆครับผม ดอกบานครับ เห็ดไข่ครับผมสองดอก เอาละครับผมก็คือสิพอส่ำนี้ครับ ผลงานที่ได้ก็ได้ประมาณ เครื่องตาครับผมมื้อนี้ คนขึ้นดอยหลายครับผมก็แบ่งๆกันเก็บเนาะครับเนาะผู้นั้นเก็บผู้นี้เก็บมันก็เหลือบ่หลายนะครับ หม่องละดอกสองดอกบ่ค่อยได้พ้อเป็นหมู่นะครับผมมื้อนี้ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานรวมๆอยู่ข้างนอกครับผมเดี๋ยวได้ย่างไว้กลับแล้วครับ เอาเดี๋ยวเบิ่งผลงานรวมๆกับ น้องแพงหักบันนะ เป็นยังไง
สวัสดีเจ้า ผลงานแพงเจ้า
อ่ะนี่ครับผมผลงานสองคน
พอๆกันนั่นเนาะ
นี่ครับเห็ดกอก็เหลือบ่หลายนะครับผมมื้อนี้ส่วนมากคนที่เก็บเห็ดกอไปก่อนช่วงเช้าๆก็ที่เหลือเป็นเห็ดเพิงเนาะเห็ดเพิงก็พอได้เก็บอยู่ครับผม นี่เห็ดเพิงลำๆเห็ดเพิงเขาใหญ่เนี่ย ดอกงามเลยครับผม ผมก็ได้อยู่เห็ดเพิง นี่เป็นเห็ดเพิงเขานะครับผม เห็ดกอกับบ่หลายคือกันครับผมเห็ดรวมสมปิทั่วไปครับมื้อนี้ หลักๆก็เป็นเห็ดกอแดงเนาะครับเนาะเอาหมานอยู่ครับผมสองคนนี่ก็ได้ล้นตาอยู่ครับ พอได้เก็บพอได้เล่มอยู่ครับผมเอาถ้ามักกะซอยกดไลค์ครับผมกดแชร์กดติดตามครับ เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
เห็ดเผิงกำลังออกนะเดี๋ยวมาเลาะเบิ่งใหม่ครับ
แล้วหมวกก็พอมีนะมีใครอยู่